ว้าว ใส่ผักแล้วครับ
คือเป็นตาแซ่บนะครับ
<laughs> หอมห่วยห่วย นี่หม้อเดือดพุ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 ด ใส่เห็ดนางฟ้าด้วย
สวัสดีครับพี่น้อง
เฮ็ดให้หัวหน้า
มื้อนี้แม่เฮ็ดหยังกิน
เอาน้ำแล้วน้ำตาน้ำในถังดำนั่น
เมื่อนี้แม่จะต้มข่าไก่บ่แม่
ต้มยำไก่ซื่อๆลูก
ต้มยำไก่แต่ว่าตอนนี้เฮามีออเดอร์เป็น ไอศครีมกะทิสด
ไอศกรีมไก่สด จากบ้านแฟน
ใส่ จากหัวหน้าบ่
จากบ้านแฟน
จากบ้านแปนบอยศิริชัยนะคะขอบคุณบ้านแปนนะคะมีบักหมีด้วย อร่อยมากชอบ
อะไรคือหมี มี
ขนุน
เหรอ ไปครับ
เอ
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไปเบิ่งอีพ่ออีพ่อ เขาจะเอาถ้วยไปใส่
เอาใส่เพราะว่าจานอยู่พุ่น
เดินไปพูด
จานอยู่น้ำนั่น
เดินไปเดินไป
จานนั่นจานอยู่น้ำพี่ดอน
ป้าที่พ่อมาอัพเทียงดีแท้
ยังกินพ่อ
โอ้ตอนนี้พ่อก้อยไข่มดแดงให้หัวหน้าลูก
กินอาหารสั้นสูงตัวนี้
ครับ แม่ยกแม่ย่าเพิ่นเอามาฝาก
อาหารสั้นสูงกินก้อยไข่มดแดงอาหารสั้นต่ำกินซุปหน่อไม้
แต่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนี่พ่อเดาๆไปซื่อนี่
แม่นว่า
ครับแม่บ่ว่างแม่เฮ็ดกับข้าวแหม พ่อก็เลยต้องมาเฮ็ด
บ่แม่นสิ จะได้เปลี่ยนพ่อครัวใหม่ติบ่เนาะบัดนี้
เดี๋ยวชิมมันก่อน เดี๋ยวขอชิมมันก่อน
จะแซ่บครับซิมกันนะพ่อ
มาจืดกระจายไงเข้ม
บัดมังอยู่บัดนี้
หัดมังเลยบัดนี้
ดึงหูก็บ่ออกรุ่นนี้
ดึงหูก็บอกเดี๋ยว คันใส่หลายมันจะเข้มไหมครับเลยต้องยอมเอา
มันมีขนมปังให้ใส่อยู่แม่จ๋า
โอเคครับ
แซ่บแล้ว
ครับผม
อ้า ถวดแล้ว ก้อยไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะเอาไปให้เพิ่นก่อนบัดนี้
ไปซื้อไปซื้อไปเลย
แม่
ครับ
หลังจากอัพคลิปหมู่บ้านนี้ไป คนสมัคร อันคนถามสมัครเป็นแม่ครัวอันเพิ่มบ่เพิ่มบ่ซั่น
อัน ตอนนี้นั่น แม่รัฐกะยังไหวอยู่เทิงงานเฮามันก็บ่ต่อเนื่องปานใดคันเอามาก็สิ
ก็มี
บางเทื่อเพิ่นอยู่นำเฮาบ่ได้จั่งซี้นั่นนะ
ครับ ก็มีลูกๆนี่ล่ะมาซอยเนาะ
ก็เลยว่า จ้าก็มีนี่ล่ะมีน้องแนนมีไอ้เหลิมมีวีมีนี่ล่ะมาซอยกะ เอาไว้ถ้าเกิดว่า งานเฮามันต่อเนื่องกว่านี้
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เฮาก็ไปเล่นแต่เฮาก็ต้องเบิ่งมื้อต่อมื้อเช็กมื้อต่อมื้อว่าเฮา
แม่น
สิเล่นได้ส่ำใดนั่นนะ
ครับ
เพราะว่าห่าลางเที่ยผู้เขาเจ้าก็ตั้งใจมาคักๆแล้วมาเฮ็ดงานนี่แต่ละมื้อมาหยุดแต่ละ3มื้อผู้เขาลูกเต้าเขาเจ้าท่าใช้เงินใช้คำนำ
ครับ อ๋อวางสันติแม่
จ้า
เปิดหม้อให้เบิ่งแหน่มีหยังอยู่บ่ หิวข้าวเอ้ย
มันบ่ทันได้เดือดอยู่แม่ลูกแม่เฮาก็ใส่เห็ดบ้างหั่น
ต้มไก่ครับผม
ต้มไก่
บ่แม่นแกงเห็ดเด้อพี่น้อง
โอ้ยต้มไก่ค่ะเปียไก่อยู่ทางใต้
บ่ได้แกงเห็ดเด้อนี่ต้มไก่เพีย
ไก่อยู่ทางใต้ค่ะ
เนื้อล้วนๆเลยนี่
ไก่อยู่ทางใต้ มีเนื้อไก่มีเข่าไก่ค่ะ
คอไก่
ค่ะ
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องพี่น้องเอ้ย ขอบคุณแม่รัฐมากนะครับผม
จ้า เดี๋ยวหม้อเดือดอันหม้อเดือดจะติด นี่ล่ะ
ครับ
ใส่ผัก
ใส่ผักปุ๊บ
กับเป็นอันว่า
แล้วก็ ตักได้เลย
ครับผม
อิ่มกันทั่วหน้า
แต่ตำมะฮุงนี่มีเบิดขึ้นเด้อค่ะผู้ใดมามื้อแลงนี่ ตำมะฮุงนี่มีเบิดขึ้น มาเลย จ้า
ไอติมแซ่บๆไม่ยัง
ว้าว ใส่ผักแล้วครับ
คือเป็นตาแซ่บแต่ครับ
<laughs> หอมห่วยห่วย นี่หม้อเดือดพุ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 ด ใส่เห็ดนางฟ้าด้วย
มีเห็ดนางฟ้ามีเนื้อไก่มีเข่าไก่
นี่แหละลูกชอบนี่แหละแม่
เป็นต้มยำต้มลาวบ่แม่นต้มข่าไก่เป็นต้มลาว
เป็นต้มยำลาวบ่แม่นต้มข่าไก่ถ้าต้มข่าไก่มันสิใส่กะทิมันบ่แม่
ใส่กะทิแม่น
อันนี้ต้มยำแบบบ่ใส่กะทิ
แม่น
ลูกชอบแบบนี้แหละ ป๊าด หอมแท้แม่
จ้า
ใส่ผักลงไปแล้วก็พร้อม รับประทาน ลูกๆก็มาถือถ้วยถาแล้ว นี่ คน ยัวยัวยัว ปาด สุดยอดเลย
เสร็จแล้ว
กับเมนู อะไร
ต้มยำไก่ค่ะ
เอวพี่น้อง
เดี๋ยว มื้ออื่นพักมื้อหนึงเพราะว่าเราต้องเดินทางไปกรุงเทพไปรอติดตามว่ามื้ออยู่กรุงเทพอยู่ตลาดปัด
ค่ะ
แม่รัฐสิเฮ็ดอีหยัง
นี่ ยั่วๆเลยจ้า